สวัสดีครับ พี่น้อง FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าบ้านสงแมวนะครับเนาะ วันนี้บ่าวนิดสิพามาเฮ็ดปุ๋ยหมักนะครับ ซึ่งเนื่องมาจากว่าบ่าวนิดไปเห็นสวนยางของบ่าวนิดแล้วมันบ่งามนะครับ โดยที่ว่าเขาใส่ปุ๋ยเคมีแล้วมันก็ยังบ่งามนะครับ ปีนี้ผมใส่ปุ๋ยเคมีไปก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสวนยาง บ่งามตามที่ความมุ่งมั่นปรารถนาไว้นะครับ ก็เลยสิหันมาเพิง เกษตรเป็นแบบอินทรีย์จักหน่อยนะครับ ก็เลยว่าสิมาหมักหอยเชอรี่นะครับ หมักปลานะครับว่าง่ายๆคือเป็นหมักเนื้อเป็นหมักโปรตีนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปฉีดบำรุงต้นยางนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมกสี พามาเบิ่งเลยนะครับเนาะว่าการที่เราจะทำปุ๋ยหมักเนี่ยไม่ใช่สักแต่ว่า เอาหอยมาหมักแล้วก็คนมันก็ได้นะครับ มันก็ได้นะครับ ถ้าว่าเรามีเทคนิคนะครับ บางท่านอาจจะ ไปขอหัวเชื้อ น้ำหมักที่เขาหมักเป็นแล้วมาใส่ สูตรนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเริ่มต้นจริงๆแล้วการหมักเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมีสารเร่ง ก่อนนะครับ สารเร่งพวกนี้ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดหรือ ที่ศูนย์ส่งเสริมการเกษตรนะครับ วันนี้ผมมีมาให้ดู อันนี้สารเร่งพด.6 นะครับสรรพคุณบำบัดน้ำเสียนะครับ ตัวนี้ นะครับ ลดกลิ่นเหม็นของน้ำเสียนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ เทลงในคอกสัตว์ พื้นที่เน่าเหม็นเพื่อทำความสะอาดคอกสัตว์พวกลูกยุงอะไรนี้ได้เลยนะครับ วิธีการใช้นี่ก็คือ เอาพด.6 นี่นะฮะ ผสมกับน้ำแล้วราดที่คอกสัตว์ได้เลยนะครับ อันนี้จะลดกลิ่นเหม็นนะครับ ถ้าว่าเราหมักมันเหม็นเราต้องใส่ตัวนี้นะครับ เพื่อลดกลิ่นเหม็นของเขานะครับ ส่วนการใช้นะครับ ก็เขาจะเขียนไว้ข้างหลังซอง ทุกอย่างนะครับ แต่นี่ผมได้มาจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ห้ามซื้อขายนะครับ นี่ผมไป ขอมานะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับ ลดกลิ่นเหม็นของน้ำหมักของเรา ตัวที่2ก็คือสารเร่งซุปเปอร์พด.1นะครับ ตัวนี้นะครับจะเร่งให้น้ำหมักของเราเนี่ย เป็นน้ำหมักที่มีคุณภาพโดยที่ว่าต้องใช้นะครับ ถ้าไม่มี ไม่เป็นนะครับ หรือเป็นก็มีประสิทธิภาพไม่เต็มร้อย นะครับสำหรับซองนี้ใช้ได้อยู่ที่1ตันนะครับ แต่ว่าบ่าวนี้จะใช้แค่20กิโลนะครับ ผมจะใส่เข้าไปเลย เพราะว่าตัวนี้นี่มันไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์และมนุษย์ทั้งสิ้นนะครับ มันเป็นสารเร่งนะครับ สารเร่ง เขาบอกว่า ควรใช้ปุ๋ยที่ย่อยสลายสมบูรณ์แล้วนะครับ สังเกตได้จากปุ๋ยที่มีสีน้ำตาลเข้มหรือลักษณะ ยุ่ยนะครับละเอียดไม่มีกลิ่นเหม็น อันนั้นถือว่าสารชีวภาพของเราได้ เขาเรียกว่า ได้เป็นปุ๋ยแล้วนะครับก็เอาไปใช้ไปฉีดแต่ผมเนี่ยจะหมักและก็จะเอาไปฉีดนะครับผสมน้ำแล้วก็ฉีด ส่วนวิธีการนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามมาเลยครับตามมาดูกันกับบ่าวนิดเนาะไป น้ำหมักของบ่าวนิดนี่หมักไว้นานแล้วนะครับเนาะ สังเกต ทีนี้ผมจะใส่สารเร่งเข้าไปนะครับ ผมจะใส่สารเร่งตัวนี้นะครับ เพื่อกำจัดกลิ่นนะครับไม่ให้มันกลิ่นมันเหม็น นะครับผมก็จะเทซอง ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยพด.1 พด.1 กับพด.6 นี่ต้องใช้นะครับพด.6 เนี่ยคล้ายๆเขาเป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ มันเป็นคล้ายๆว่าเป็นปุ๋ยที่ว่าเป็นแล้วแต่ว่าอัดแห้งนะครับผมก็จะใส่เข้าไป อย่างนี้นะครับ ส่วนที่เหลือ เอาไว้ก่อน หลังจากนั้นผมก็จะกรองนะครับจะกรอง เอาเฉพาะ น้ำนะครับไม่เอาเนื้อผมจะกรองนะครับรอบนี้ ผมจะกรองเอาเฉพาะน้ำที่ไม่เอาเนื้อ โดยที่ว่าผมจะทำเป็นสูตร เข้มข้นก็ว่าได้นะครับผมจะทำเป็นสูตรเข้มข้น นี่ครับ ครับเท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ เราจะทำไว้อยู่ประมาณ20 ลิตร นะครับพอหลังจากนั้นเราก็จะไปผสม น้ำ1:20 อีกเหมือนเดิมนะครับ ความหมายก็คือว่าพอผมเอาไปฉีดผมจะได้ น้ำหมักอยู่20 ถังฉีดนะครับผมก็จะไปฉีดพ่น นะครับนี่คือเข้มข้นสุดๆแล้วครับ หลังจากนั้นปิดไว้ครับปิดไว้ อย่างนี้นะครับเนาะ นี่เสร็จแล้วครับนี่ ก็ สำหรับมื้อนี้นะครับการทำหมักปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ถามว่าทำไมถึงเสร็จไวเพราะว่าบ่าวนิดเนี่ย หมักหอยเชอรี่ไว้แล้วนะครับแต่สำหรับที่ทำใหม่ๆก็ต้องหาหอยเชอรี่แล้วก็ถึงจะมา ใส่ถังหมักนะครับถ้าเราอยากให้มันเป็นไวก็คือต้องทุบ ทุบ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 หน่อยนะครับ จะทำให้หอยเชอรี่เปื่อยง่ายนะครับแต่ของผมนี่มันเปื่อยแล้วผมก็เลยใส่ สารหมักลงไปแค่นั้นนะครับ ผมจะทิ้งไว้อีกประมาณสัก7 วันผมก็เริ่มฉีดพ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะไปพ่น อะไรนะครับ มันจะสวยแค่ไหนหรือจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ